ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมากับ A Capital อีกแล้ว วันนี้เปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะ อยู่กับเขาเรียกว่าไงนะ การรีวิว TalkTalk แล้วนะ กับชุดSUB ในขีด3นะครับ ขีดนี้จะเป็นคาตานะคุณโอทูมานั่งนี้สิครับ ใช่ คุณมันอยู่นอกกล้อง
คุณอยู่นอกกล้อง
นะครับมา เดี๋ยววันนี้เราจะลุยกันต่อเลยคุณมิกนะ ไป
ฮีโร่
ข้างหน้าเนี่ย หน้ากล่องก็เป็นไอ้นี่นะ ไอ้อะไรนะ
อามาเทราสึ
ใช่คาตานะใช่ไหม
ใช่มันที่เอามาเทละถือเลยอ่ะ
ใช่ก็บอกกันว่ามันชื่ออันนาทีราเซอร์คุณไม่เชื่อผมนะ
ผมไม่ได้อ่าน
มันโซบาแล้วจั่วนะครับ
โอ้นั่นมันแวนการ์ดแล้ว
ไม่ใช่ครับ
อ๋อมาโอเคเรามาดูใบที่1กันเลยนะครับใบที่1เป็นฮีโร่เวิลด์แล้วเป็นติดเบสแมชชีน
การรวมร่างแห่งมิตรภาพไอบ็อก
โคตรเท่เลยไอ้บล็อก
เป็นสายอะไรเนี่ยแบทเทิล
Battle Building
บิลดิ้งเหรอ บิลดิ้งเหรอ
สายใหม่
เบแมชชีน
จ่าย 2 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามหรือลายพลังชีวิตของเราเพิ่มขึ้น2หน่วย นอกจากนี้ถ้าเข้าสู่สนามหรือลายด้วยผลของ Battle Building ใบอื่นพลังชีวิตเราเพิ่มขึ้น3หน่วยแสดงว่ามันจะเพิ่ม5ถ้าเกิดมาด้วยใบอื่นมันไม่ได้ขึ้นมา3หน่วยแทนถูกไหมแสดงว่ามันจะเพิ่ม5เลยแล้วก็บอกว่าถ้าเรา ride บนการ์ดใบนี้ ลด size monster Battle Building ทุกใบบนสนามลง3หน่วย
เมื่อเราลายบนการ์ดในนี้อันนี้ตลอดการเลยเหรอ
ใช่
โอกาสแล้วก็ลาย
น่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า มันจะมี skill ลักษณะเหมือนลายทับหรือเปล่าอะไรต้องรอดู
ไม่อันนี้มันบอกลายทับการ์ดเป็นนี้แล้วมันบอกว่าไซส์ลด3หน่วยแล้วมันก็ไม่ได้บอกจบ turn เลยแสดงว่าตลอดเลยเหรอ
ใช่ถ้าไม่ได้ Buddyfight เทคชัดเจนนะครับว่าถ้ามันไม่ได้บอกจบ turn ก็คือ มันจะตลอดเลยนะ ไปต่อไปต่อ Battle Building Hero เปลี่ยนร่างสุดยอด UFO ดาวอังคารทาโกซุโกะ
จุไอจุเอาไม่ใช่
ทาโกโตคิจิ
ทาโกซุโกะฮิจิโอเมก้า
บล็อก
นี่มันมีสัญลักษณ์โอเมก้า
โอเมก้า
ใช่ครับนะ
คือกับหัว
ขออะไรครับคุณมิก
แต่หนึ่งเกตการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่ง ถ้าเราลายบนสายของมัน
Battle Building
ทิ้งการ์ด3ใบบนสุดจากของการ์ดตัวเองนำ monster size 3หรือมากกว่าสุดหรือมากกว่ามากสุดอ๋อนำ monster size 3หรือนำ monster size 3ไม่เกิน1ใบง่ายๆแล้วก็เวทมนต์มากสุด 1ใบขึ้น
โอ้โหใช้คำคืออธิบายง่ายๆนะนำ monster size 3หรือมากกว่าไอ้อะไรนะ
หรือ
แล้ว monster size
ไม่เกิน1ใบ
3ไม่เกิน1ใบอะและเวทมนต์ใช่ไหม
ใช่ไม่เกิน1ใบ
1ใบ ไม่เกิน1ใบอย่างที่
ที่เปิด3มันอ่ะ
โมไป
แล้วก็คืนละครั้ง double attack
เอาเถอะแล้วเอาเลือกอย่างละใบทำอะไรอ่ะอ๋อขึ้นมือ
ขึ้นมือเลย ถ้าเราลายบนสนาม
มี double attack โอ้ลายจ่าย
ใช่
gauge เดียวนะ โอเคเลยนะใช้ได้อยู่
โคตรอ่านยากเลยอะไรนี่
เทคใหม่เทคใหม่คุณไม่เข้าใจมา ต่อมาเป็น Battle Building มนุษย์เหล็ก โจโตเกียวสกายทรี
เหมือนกับสกายทรีเลย
ใช่แล้วครับ call cost จ่าย2 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำ monster Battle Building จาก drop ของเราที่ไม่ใช่ไอใบนี้มากสุด 1ใบขึ้นมือ
หนึ่งใบ
มากสุด
นอกจากนี้ถ้าเข้าสู่สนามด้วยผลของ Battle Building นำ2ใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge การโจมตีของการ์ดใบนี้โจมตีทีเดียวไม่สามารถถูกยกเลิกได้
สีคีนี่
โจมตีเดียวถูกยกเลิกไม่ได้อ่ะ
พันเทโซกา
ใช่
แล้วก็สีคีอ่ะโคตรหนัก
เก่งนะ
เก่งจริง
โอ้แต่มันไม่ใช่ตัวที่มันลายนะฉะนั้นเป็นตัวเนี่ยไซส์ลบ0ไซส์ลบไอตัวเมื่อกี้ก็กลายเป็นศูนย์เลย
ใช่แต่เลือดศูนย์
คอมาสักสามใบ
อ่ะอะไรต่อคุณมิก
ออกตัว Battle Building
อ่ะไป
จ่ายหนึ่งหน่วย ทิ้ง monster Battle Building มากสุดหนึ่งใบจากกองการ์ดนำเวทมนต์ ทิ้ง monster Battle Building มากสุดหนึ่งใบจากกองการ์ดแล้วก็นำเวทมนต์ที่มีเซต
ทำไมใช้คำแปลกๆมากสุดหนึ่งใบมากสุดหนึ่งใบมากสุดหนึ่งใบ
ของ Battle Building มากสุดหนึ่งใบขึ้นมือ ก็คือทิ้ง monster Battle Building มากสุดหนึ่งใบจากกองการ์ด ของเราแล้วก็นำเวทที่มีเซตของ Battle Building มากสุดหนึ่งใบขึ้นมือจากกองการ์ด
มากสุดอีกแล้วนะครับ
ง่ายๆก็คือถ้าจะจำได้ก็น่าจะจ่ายหนึ่งหน่วยแล้วก็นำ
อ่า
monster Building จากในกองอะลง drop แล้วก็นำเวทขึ้นมือ
ใช่แค่นั้นเองโหใช้ยากนะไปต่อไป Build Combination นะครับ ในการโจมตีของ turn คู่แข่งสามารถใช้การ์ด
อ๋อถ้ามี
ใช้ได้ถ้ามี Battle Building บนสนามเราจริงๆควรจะเป็นไล่ได้เมื่อมี Battle Building บนสนาม
อะไรวะเนี่ยกิน
ใน turn คู่แข่ง
เออ
เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนั้นนำ1ใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้1 life นอกจากนี้ถ้าเรามี Battle Building 3ใบหรือมากกว่าอยู่สนามจั่วหนึ่ง
เก่ง
แต่เราเร่
ก็ได้ gauge life จั่วถ้ามี Battle Building 3ใบจบนะอุ้ย
อาคารเรียนโรงเรียน
อุ้ย
อุ้ย
ไอโบกาคุเอ็น
โอ้อาคารเรียนไอโวกาคูเอ็นนะ
อ้า
อุ้ย
ครับการเซตทำอะไรได้ครับ
เมื่อเริ่ม turn ของเราเจอหนึ่งเลย
โอ้โหโคตรเก่ง
เคาน์เตอร์จ่ายหนึ่ง gauge ถ้าหากจ่าย call หรือ ride การรวมร่างแห่งมิตรภาพไอบอกก็คือการ์ดใบแรกอ่ะ
ไปแรกใช่ไหม
ใช่จากบนมือหรือ drop zone โดยไม่ต้องจ่าย call cost
เดี๋ยวนะ
หรือ call ride หลังจากนั้นใช่
คอสไลน์ หลังจากนั้นนำการไปนี้
อ๋อเข้าสู่ soul การ์ดไปนั้น ใช่ก็คือ call ต้นเกมก็ฟาร์มได้จั่วหนึ่งเมื่อเริ่ม turn แล้วก็เคาน์เตอร์จ่ายหนึ่ง gauge call หรือ ride บนมือหรือ drop ได้เลยเป็นเคาน์เตอร์โดยไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็นำเข้าสู่ soul
เดี๋ยวนะนำไอตัวนั้นเข้าสู่ soul อะไรอ่ะ
นำไอเนี้ยเข้าสู่ soul ไอบอกอะ
อ๋อ
ไอบอก
ก็ทำให้มันมี soul guard เพิ่มขึ้นนั่นเองนะใบต่อไปอุ้ยเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้ว อย่ากะเก็บก้อนเลยตัวใหญ่ บันทึกสงครามแห่งแดนสวง แต่มันไม่แดนสวรรค์แดนสวง Big Size Bird
เสือก
ไอ้ยะ big size เลย
บิ๊ก
ใช่
ชื่อกระบอกคิดว่า big size
ตัวใหญ่นี่
ไซส์ 3พลังโจมตี 8,000 หลัง 6,000 ตี3 critical จ่าย2 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามจั่วหนึ่ง
ไอ้ยะ
นอกจากนี้ถ้าเข้าสู่สนามด้วยผลของ Battle Building
ตัว
เลือก 1ความสามารถเลือกการ์ด 1ใบบนสนามของคู่แข่งการ์ดนั้น
เลือกการ์ด โอ้การ์ดนี้ไม่ stand
การ์ดที่ถูกเลือกไม่สามารถ stand ได้
ถ้า stand อะไม่ stand ใน turn ถัดไป
จนจบ turn
ใน turn นี้และ turn ถัดไป อ๋อว่ามันเป็นเคาน์เตอร์ได้ใช่ใช่
แสดงว่ามีเคาน์เตอร์ใช่มีเคาน์เตอร์ลงมาได้นะอาจจะแบบเราลงใน turn ตัวเองใช่ไหมก็ยังมีโอกาสที่แบบลงใน turn เขาได้ด้วยนะ ก็ลงมาใช่ไหมห้าม stand แล้วก็ power ของ battle บนสนาม นอกเหนือจากใบนี้บวก 5,000
การ์ดใบนี้บวก 5,000 ก็คือใบอื่นอ่ะ แล้วก็มีโอกาส
ใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง
ใช่
โอเคไปต่อไปอะไรเนี่ย
ล็อกเป้าต่อเนื่องโกดีชาชุแอนคิมเวอร์กินกาชู
อ๋อมันสองตัวมันสองตัว
ไอ้ยา
นะหน้า 7,000 หลัง 7,000 2 คิ
อ่าฮะ
เท่าไหร่ครับขอคอร์ส
จ่าย2 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งนอกจากนี้ถ้าเข้าสนามด้วยผลของ Battle
ทำได้
Building ทำลายการ์ด1ใบก็คือทำลาย2ถ้าเข้าสู่สนาม Battle Building ทุกใบไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่ง double attack แล้วก็ soul guard
โอ้เป็นตัวเคาน์เตอร์ที่เก่งนะมาลงใบเดียวจบเลยนะ
เก่งๆ อาจจะมีนั่นอ่ะไม่แน่อาจจะมีเป็นนี้ก็ได้
ไปต่อเวทเซตอีกแล้วครับ โจโตเกียวสกายทาวเวอร์รู้ไหมครับอันนี้คืออะไร
คือที่อยู่ในญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องเมื่อเริ่ม turn ของเราสามารถทิ้งการ์ดโม่ปลอม3ใบถ้าเราทิ้งนำเวท Battle Building 1ใบขึ้นมือนะจากที่โม่ไปใช่ไหมแล้วมีเคาน์เตอร์จ่าย1 gauge ถ้าหากจ่าย call มนุษย์เหล็กโจโตเกียวสกายทรี1ใบจากมือหรือ drop เราโดยไม่ต้องจ่าย
ตัวมันมีเวท
call cost และนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul การ์ดนั้น เป็นเคาน์เตอร์เพิ่ม
เก่งจัง
wave ได้นะเพิ่ม wave ได้เลยโอ้โหดู
อิมแพคมาละ
สถานที่หมดเลยว่ะ Impact อะไรคุณรีบจังโจโตเกียวอยู่นี่นี่
อะไรวะ อ้าวเฮ้ยข้ามไปเยอะเลยแป๊บนึง
โจโตเกียว Dynamic Sight นะครับเวทเซตเมื่อเริ่ม turn ของเรานำการ์ด2ใบจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge เข้า turn ได้2 gauge เลยอันนี้เข้า turn ได้จั่ว
โอ้โห เซตสองใบได้ไม่ดี
เออได้เกรดได้จั่ว
เคาน์เตอร์จ่าย1 gauge ถ้าหากจ่าย call
คอ บันทึกสงครามแห่งแดนสวง
สวงบิ๊กไซส์เบิร์ด1ใบ
เออใช่ หรือดอก
1ใช่เหมือนเดิมเลยก็คือลงมาแล้วเอานี้เข้า soul มัน
มันเหมือนจะเป็นเวทเซตของแต่ละใบอ่ะแล้วก็คอโดยไม่ต้องจ่ายคอ
พี่มีความรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถกลายร่างหุ่นยนต์ได้หรือเปล่าสถานที่เนี่ย
เออ
ใช่ไหมมีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ใช่
เหมือนมันจะเดี๋ยวไปต่อ MST Mark Harry
มันอาจจะกลายร่างเป็นหุ่นยนต์ตัว
Mercer นะครับ
หน้า9หลัง6 2 คิ
skill อะไรครับคุณวิก
แต่สังเกตเมื่อการนี้เข้าสู่สนามใน turn นั้นลดความเสียหายจากความโจมตีที่เราได้รับความต่อไปเหลือ0นอกจากนี้ถ้าใบนี้เข้าสู่สนามด้วย Battle Leader จั่ว1ลดความเสียที่เราได้รับ1หน่วยแล้วก็ soul guard
ทุกคนครับก็คิดว่าน่าจะคิดว่าอะไรไงนะเอามาใช้ในการป้องกันใช่ไหมพลังชีวิตลดลง
เข้าสู่สนามแล้วก็ความต่อไปลด0แล้วก็ความเสียที่เราได้รับลด1อีก
แถมตัวหนึ่งด้วย
ใช่ถ้าเข้าสู่ได้ไอ้
ถือว่า
Battle Leader
ใช่ถือว่าเก่งมากๆนะโอเคใช้ได้เลยอ่ะไปกันต่อครับทุกคน
เก่ง เทพยุทธภพบูโดแคนเดอร์
แพทย์ยุทธภพบูโดแคนเดอร์
หน้าหลัง 7 2 คิจ่าย2 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามด้วยผลของ Battle Building ใน turn นั้นการ์ดใบนี้ได้รับ Triple Attack ถ้าเราลายบน Battle Building Battle Building ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูก
Battle Building
rest ด้วยความสามารถของแข่งและได้รับ critical บวก1 soul guard
ก็ถือว่า
Triple Attack อะ
มันเก่งตรง triple attack อ่ะคือมันเก่งตรงนั้น
ร่างประสานมันหนึ่งทีแล้ว
นะไปต่อเฮ้ยนี่อะไรวัด golden วัด
Silver
silver อ๋อซ้ายขวา
อ๋อ ข้างหนึ่ง golden ข้างหนึ่ง silver
เก่งจังวะ
อยากรู้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่ากับตัวไหนเดี๋ยวตัวไหนมันคืออะไร
ชินกาคุเอ็นไอตัวที่พูดไปแล้ว
อ๋อไอตัวที่มันสองล่างไง
ใช่ไอตัวที่มันมีสองตัว
ไอที่มันสองตัว
ชินกาคุ
เหลืองกับอะไรสักอย่าง
ที่มันมีสอง ใช่นึกออกไหมอันนี้คือที่มันอ่ะไปดู
เมื่อเริ่ม turn ของเราจะ1 gauge ถ้าหากจ่ายพลังชีวิตเพิ่มขึ้น4หน่วย
โอ้
แล้วก็เคาน์เตอร์จ่าย1 gauge call ล็อกเป้าต่อเนื่องโกคินกาคุ and
And Silver กินคาคุ
Silver คินกาคุ
เมื่อกี้เลย
จาก drop หรือมือ
ที่มิงบอกเมื่อกี้นะก็คือลายปกติเลยนะ
แล้วก็ใช่ไม่ต้องจ่าย cost
ลายไม่ต้องจ่ายคอร์สแล้วเอาใบนี้เข้าไป
คลาสสิก
อุ้ยแต่ถ้าเกิดเราเซตทุกอย่างได้พร้อมกันแบบ2 gauge
มันอาจจะต้องเลือกใส่เพราะมันเยอะ
4 life 1 จัว ก็ต้องรอดูนะ มาไปต่อ
ลุงมาจากไหน
มาแล้วครับโจเทนกะบุ โคดัง นะ
ไปดูญี่ปุ่นมาเลยไหมเนี่ย
เหมือนกันเมื่อเริ่ม turn ของเราเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งและจ่ายพลังชีวิต1หน่วยถ้าทำลายการ์ดที่เลือก
อันนี้ดีจังแค่จ่าย
ใช่จ่าย life แล้วก็ได้ระเบิดทำลายเลยนะมีจ่าย1 gauge แล้วก็ call เทพประยุทธ์
ฮะ
บูโด ไอตัวเมื่อกี้อ่ะ
นึกออกเทพยุทธ
ไอตัวเนี่ยบูโดแคนเดอร์เนี่ยไอตัวเก่าเนี่ยบูโดแคนเดอร์เนี่ยลงมาเหมือนกันเลยนะจ่ายไม่ต้องขายคอแล้วเอานี้เข้า
ไม่ถูกดิ
soul ไปนะมีเคาน์เตอร์เพิ่ม wave มักโอเชียนเฮเซ่ทำอะไรได้คุณมิก
เมื่อเริ่มต้นของเราสามารถเลือกทิ้ง Battle Building 1ใบ สามารถเลือก Battle Building 1ใบจาก
จาก drop เรา
drop แล้วก็ทิ้งเพื่อนำมันนั้นขึ้นมือ
ทิ้งอะไรวะ
และทิ้ง 1 ใบอะ
เมื่อเริ่ม turn เราสามารถเลือก เห็นไหมมันเทคไม่เคลียร์สามารถเลือก Battle Building 1 ใบจาก
จาก drop
drop เรา
ทิ้ง1แล้วก็นำมันนั้นขึ้นมือ แล้วก็เคาน์เตอร์จัด gauge คออะไรวะ
อ๋อโอเคถูกต้อง
คอมัคแฮร์รี่แมเดอร์
ก็ MST Mark Harry เมื่อกี้พูดไปแล้วอ่ะนะเดี๋ยวพี่ค่อยทำภาพคู่ไว้ให้ว่าการ์ดคู่ไหนเป็นคู่ไหนดีกว่านะ
เยอะเยอะมาก ฝ่ายนอเฟส
ต่อมาเป็น Impact โอ้โหโคตรเยอะเลย
พลังแห่งความเที่ยงธรรม Will Power X and Sun
Extension ทำอะไรได้ครับ
สามารถไล่ถ้าคู่แข่งมี6หน่วย หรือต่ำกว่าและเราไล่เป็น Battle Building
Building จ่าย3 gauge
สร้างความเสียหาย1หน่วยให้กับคู่แข่งตามจำนวน Battle Building แตกต่างกันในช่อง drop
ก็คือมันยิงหนึ่งซ้ำ
โคตรเยอะ
มันจะยิงหนึ่งซ้ำนะ มันต้องถามว่า
ยิงให้กับคู่แข่งตามจำนวน
ตามจำนวนใช่แสดงว่ายิงหนึ่งตามจำนวนนั้นสมมุติมี5ก็ยิง1 5ครั้งอันนี้เป็นถ้าเกิดความเสียหายกลายเป็น0จะกลายเป็น1 0ครั้งเดียวที่เหลือก็คืออีก4ครั้งก็จะรับ นะ
เต็มเต็ม
แบบเดียวอันนี้คือข้อดีของ Impact ยิงทีละหนึ่งนะอันนี้คือต้องเตือนไว้เลยไอ้ที่บอกว่าครั้งต่อไปความเสียหายเป็น0อะไรวะ ความเสียหายเป็น0แล้วก็ ยิง1 1 1เนี่ยอันนี้คือจะลำบากนะโอเค
ขาดตำเวิร์
ก็ จบกับชุดนี้โอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอฟด้วยครับผมสวัสดีครับโอทู